ทำความดีทำไปไม่ต้องคิด แล้วชีวิตก็จะดีตามที่หวัง ทำความดีทำไปไม่ต้องดัง ใครชิงชังอิจฉาอย่าใส่ใจ ละบาปกรรมทำแต่ดีทั้งชีวิต และทำจิตให้เรืองรองผุดผ่องใส ใครนินทาว่ากันช่างปะไร เดี๋ยวมันก็แพ้ภัยกันไปเอง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะนิทานตำนานเรื่องเล่าพร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจ หลักธรรมในการดำเนินชีวิต มาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง ผลบุญแห่งการได้ปฏิบัติธรรมที่บ้าน ว่าด้วยเรื่องการเริ่มต้นปฏิบัติธรรมที่บ้านอย่างไรให้ได้บุญมาก ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติธรรมการประกอบคุณความดี การสร้างกุศลผลบุญนั้นไม่ว่าจะในสถานที่ใดๆหากทำด้วยวิธีการที่ถูกต้องตรงธรรมการที่เราได้เริ่มต้นปฏิบัติธรรมที่บ้านนั้นก็มีผลานิสงส์ผลบุญ ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าการที่เราไปปฏิบัติอยู่ที่วัดอย่างแน่นอนครับ เชื่อว่าหลายๆท่านที่ได้เข้าสู่หนทางแห่งการประพฤติปฏิบัติในธรรมนี้ โดยมากนั้นก็ต่างพากันประพฤติปฏิบัติเพื่อจุดมุ่งหมายให้ได้พบกับความสุข แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จ หรือแนวทางในการปฏิบัติที่จะพาไปถึงความสุขนั้นได้จริง ไม่หลงทางไม่ผิดเส้นทางในทางธรรม และหนทางนั้นก็คืออริยมรรคมีองค์8ซึ่งนั่นก็คือองค์รวมทั้งหมดของการปฏิบัติ และก่อนที่เราจะทราบถึงวิธีของการปฏิบัตินั้นอันดับแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือต้องปรับทัศนคติให้ถูกต้องกับการปฏิบัติก่อน ก็เปรียบได้กับการที่เราหันหัวรถให้ตรงกับเส้นทางที่เราจะไปเสียก่อน จะได้ไม่ต้องผิดทิศผิดทาง แล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับจิตของตนเอง น้อมจิตของเราไปในคำสอนของพระอริยสงฆ์ของพระราชวุฒาจารย์ หรือหลวงปู่ดุลอตุโลหลวงปู่ดุลอตุโลนี้ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ควรแก่การสักการะอีกรูปหนึ่ง ทั้งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสูง และหลวงปู่ดุลนี้ท่านก็ได้เคยเมตตากล่าวไว้ว่า สิ่งสูงสุดของจิตคือจิตเป็นพุทธะที่แท้ หมายความว่าเป็นจิตที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลสใดๆแล้ว คือเป็นสิ่งที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาคือดับแล้วซึ่งกิเลสทั้งสามกองใหญ่ๆ คือความโลภความโกรธและความหลง และการเน้นที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะให้ได้บุญอย่างสูงสุดนั้น ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิก็จะมุ่งเน้นให้จิตสะอาดปล่อยวางจากสิ่งต่างๆได้ คือพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เข้าใจในความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรที่เป็นของของเราเลย เมื่อเรารักษาความคิดของเราให้สามารถปล่อยวางได้ ความรู้สึกหรือจิตที่ขุ่นมัวเสียใจน้อยใจโกรธโลภหลงและรัก อันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหมดก็จะสามารถหมดไปได้เองโดยธรรมชาติ และจะให้สำเร็จเห็นผลได้นั้น ก็ต้องให้ความสำคัญต่อข้อปฏิบัติธรรมต่างๆที่ต้องพึงปฏิบัติให้สม่ำเสมอ เมื่อให้ความสำคัญถึงเรื่องของจิตว่าจะทำให้สะอาดได้อย่างไร ก็จะทำให้น้อมนำสู่วิธีการที่ถูกต้องที่จะพึงปฏิบัติ ที่จะต้องทำให้สม่ำเสมอด้วยยกตัวอย่างเช่น การสวดมนต์ก็ไม่ได้สวดเพื่อมุ่งหวังในเมตตามหานิยมหรือการสวดอ้อนวอนเพื่อขอลาภขอทรัพย์ หรือหวังให้มีอานุภาพฤทธิ์ใดๆ แต่จะมุ่งเน้นให้จิตตั้งมั่นเกิดศรัทธาและมีสมาธิ จิตที่จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์เท่านั้น หรือการนั่งทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ ก็จะไม่หวังเห็นนิมิตหรือหวังสร้างอภินิหารใดๆให้เกิดขึ้น แต่จะมุ่งเน้นให้จิตสามารถอยู่นิ่ง อันเป็นพื้นฐานของการเจริญปัญญาที่ได้ผลต่อไป ประการต่อมาคือผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ได้ผลจริงนั้น ควรที่จะมีระเบียบวินัยในการปฏิบัติธรรม โดยจะพึงปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้รู้จริงให้ได้มากที่สุดโดยไม่เห็นแก่สิ่งใด ผู้คิดจะปฏิบัติธรรมคือมันรักษาการปฏิบัติ โดยที่ไม่เห็นแก่ความหนาวไม่เห็นแก่ความร้อนไม่เห็นแก่ความง่วงไม่เห็นแก่ความหิวใดๆ อันเป็นข้ออ้างที่จะขวางกั้นเพื่อการปฏิบัติให้เกิดผล ซึ่งก็หมายความรวมถึงการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันด้วย และต้องเลือกเฟ้นให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรู้และวิธีการในการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง คำว่าพระพุทธศาสนานั้น แปลว่าศาสนาที่มีผู้รู้แจ้งรู้จริงอยู่ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลอย่างแท้จริงนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำ ซึ่งประการสุดท้ายนี้ก็นับว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียว เพราะแม้แต่เหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระภิกษุกรรมฐาน ผู้ที่พึงเน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ท่านเหล่านั้นก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีผู้รู้หรือผู้ชี้แนะ ให้ปฏิบัติไปได้อย่างถูกทิศทาง เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้หลงผิดไปได้ สิ่งที่อยากจะแนะนำไว้สำหรับท่านที่ยังใหม่ในธรรมอยู่ ก็คือการได้ปฏิบัติตามหลักมรรคมีองค์8ให้ครบอย่าให้ขาด เพราะบางคนนั้นอาจที่จะชอบนั่งสมาธิเจริญสติล้วนๆ แต่ก็ไม่มีฐานของสมาธิ คือไม่มีศีลเป็นพื้นฐาน ก็ทำให้กำลังของการปฏิบัตินั้นไม่พอ เมื่อกำลังไม่พอการปฏิบัติก็ไม่ได้ผล และเมื่อพอจะนำธรรมนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ไร้ปัญญาไม่มีความแหลมคมบกพร่องอยู่เรื่อยไป สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตตามกระแสโลกตามกระแสกิเลสเหมือนเดิม รู้หมดแต่อดไม่ได้ เพราะกำลังและความรู้พื้นฐานไม่มี เวลาที่ปฏิบัติธรรมจึงต้องมีมรรคสามัคคี ก็ขอให้ทำให้ครบทุกข้อ ที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสไว้ทั้ง8ข้อ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังหรือเคยผ่านหูมาบ้างกับคำว่ามรรคมีองค์8หลายท่านก็คงอาจจะทราบดีอยู่แล้ว หรือบางท่านก็อาจจะหลงลืมไปบ้าง ผมก็จึงขอถือโอกาสนี้มาพูดถึงเรื่องมรรคมีองค์8ว่ามีอะไรกันบ้าง และก็ขออธิบายทำความเข้าใจแบบย่อๆสักหน่อยนะครับ ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า อริยมรรคมีองค์8นี้เป็นทางสายกลาง คือเป็นข้อปฏิบัติอันพอดีที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น และตามวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิบายรายละเอียดไว้ดังนี้ครับ 1. สัมมาทิฏฐิ ก็คือความเห็นที่ถูกต้อง ก็หมายถึงความรู้ในอริยสัจทั้งสี่ 2. สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง หมายถึงความคิดในการออกจากกาม ความไม่พยาบาท และการไม่เบียดเบียน 3. สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง ก็หมายถึงการเว้นจากการพูดเท็จ หยาบคาย ส่อเสียด และเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ ก็คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงการละเว้นจากการฆ่า โจรกรรม และการประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ ก็คือการหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้องด้วยอาชีพที่สุจริต การเว้นจากมิจฉาชีพ และการเว้นจากอาชีพฆ่าสัตว์ อาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น 6. สัมมาวายามะ ก็คือความเพียรที่ถูกต้อง หมายถึงสัมมาประธานสี่ คือความพยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด ละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ทำกุศลที่ยังไม่เกิด และดำรงรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว 7. สัมมาสติ คือการมีสติที่ถูกต้องด้วยสติปัฏฐานสี่ 8. สัมมาสมาธิ การมีสมาธิที่ถูกต้องด้วยฌานสี่ และถ้าหากเมื่อได้เทียบกับหลักไตรสิกขา องค์มรรคข้อ 1 ถึง 2 ก็เป็นปัญญา ข้อ 3 4 5 เป็นศีล และข้อ 6 7 8 เป็นสมาธิครับ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ ก็คงจะมีหลายคนที่ชื่นชอบการสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์นั้นสามารถทำให้จิตใจของเรามีความสงบเยือกเย็น ทำให้จิตตั้งมั่นเกิดสมาธิได้ง่าย และก็เป็นวิธีการที่สามารถสร้างบุญกุศลได้ในทุกๆวันอีกด้วย ผมก็จึงขอมานำเสนอเคล็ดศักดิ์สิทธิ์ให้ทุกการสวดมนต์ของทุกท่านเกิดเป็นบุญใหญ่ ให้เหมือนดังได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ สำหรับคนที่สวดมนต์เป็นประจำอยู่แล้ว ก็อย่าพลาดที่จะฟังให้จบนะครับ มีหลายๆท่านที่บอกว่าสวดมนต์ไม่ได้ สวดมนต์ทีไรจิตก็ไม่สงบวอกแวก คอยแต่จะออกนอกบทสวดอยู่เสมอ คิดไปในเรื่องอื่น ก็ค่อยๆพิจารณาไป ก็จะทำได้และเกิดเป็นบุญมากครับ สำหรับการสวดมนต์นั้น ก็เป็นหนึ่งในการทำสมาธิแบบง่าย เป็นการรวมจิตให้แน่วแน่ เพิ่มพลังในจิต ให้พร้อมสู่การสร้างบุญกุศลต่อไป โดยมีอักขระธรรมศักดิ์สิทธิ์นำทาง และก่อนสวดมนต์ทุกครั้ง ก็ให้รวมจิตให้สงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถ้ายังฟุ้งซ่านอยู่ ก็อย่าเพิ่งสวด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้เมตตาสอนให้ตั้งจิตตั้งนิมิตเสียก่อน ก่อนที่เราจะสวดมนต์นั้น ก็ให้มีนิมิตเห็นพระพุทธองค์ หรือพระพุทธรูปที่เรามีจิตศรัทธาที่สุด หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ ให้ท่านนำทางจิต ก็ให้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ ที่พระองค์ทรงเสียสละ ที่ทรงนำแสงสว่างแห่งธรรมมาสู่สรรพสัตว์มาสู่ชีวิตของเรา เพราะหากไม่มีพระพุทธองค์แล้ว เราก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักธรรม รู้จักแสงสว่างแห่งชีวิต ไม่รู้จักบุญกุศล ไม่รู้จักบาป ผลกรรมทั้งหลาย อาจยังต้องตกนรกหมกไหม จิตเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ หลงระเริงในไฟบาป อยู่ในกองทุกข์ที่ไม่มีวันพบความสุข หรืออาจจะไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์เลยในชาตินี้ ก็ขอให้น้อมจิต กราบสำนึกในพระมหากรุณา ในพระเมตตาบารมี พระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริงให้มากที่สุด จนรู้สึกได้ว่าจิตของเรามีความสงบ แล้วจึงค่อยสวด เวลาที่เราสวดนั้น ก็อย่าได้สวดเป็นนกแก้วนกขุนทอง ให้เรานั้นค่อยๆไล่ไปกับจิต ให้จิตจับกับตัวอักขระธรรมนั้น ในส่วนนี้นั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำว่า หากจิตของเรานั้นในเวลาที่สวดมีนิมิตเห็นอักขระธรรมนั้นเป็นสีทองสว่างไสวทุกตัวอักขระธรรม ท่านก็จะได้พบว่าจิตของท่านนั้นมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆครั้งที่สวดมนต์ และเรื่องอัศจรรย์นี้ก็เป็นหัวใจแห่งการสร้างอักขระธรรมอันเป็นมงคลเลยทีเดียว เพื่อที่จะนำพาจิตไปสู่บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อเราได้สวดมนต์จบบทที่ต้องการแล้ว ก็ให้นั่งสมาธิต่อเพื่อที่จะพิจารณาสภาวะธรรมในโลกนี้ พิจารณาให้เห็นความจริง ว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ไม่เสื่อมสลายเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่เมื่อถึงเวลาก็ดับไป ก็ให้เรานั้นพิจารณาจากสิ่งรอบตัวก็ได้ที่ผ่านมา ชีวิตของคนที่เราได้สัมผัส คนที่เราได้เห็นตั้งแต่ตอนที่เขาตั้งอยู่ จนสุดท้ายก็ป่วย สุดท้ายหรือก็แค่กองขี้เถ้ากองกระดูก ออกจากการเจริญปัญญาแล้วก็ขอให้แผ่เมตตาออกไป ให้เหมือนมีแสงสว่างที่อบอุ่นออกจากจิตเราไปสู่คนที่เราปรารถนาดี ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรไปสู่เทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้ลองทำดู ก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าการที่เราสวดมนต์ทุกครั้งนั้น ทำไมจิตถึงเป็นปิติสุขมากมีกำลังมาก ที่สำคัญนั้นเราก็จะได้บุญมากจนประมาณไม่ได้ในทุกครั้งอีกด้วยครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อคิดคติธรรมสอนใจ ส่งท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้กับหัวข้อเรื่องประเด็นที่ควรระมัดระวังในการสนทนา ท่านผู้ฟังครับ การสนทนาก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่ทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารสร้างปฏิสัมพันธ์กันก่อให้เกิดความเข้าใจและบรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆ ซึ่งหากการสนทนาเป็นไปได้ด้วยความราบรื่น หรือแม้แต่บทสรุปของการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์จะยิ่งทำให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังเข้าใจกันและกันได้มากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันนั้น หากการสนทนานั้นถูกเปิดด้วยหัวข้อที่สร้างความกระอักกระอ่วน ก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งและข้อพิพาทแบบที่ไม่รู้จักจบได้ ในเรื่องนี้นั้นก็จึงเป็นการให้คำแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้ระมัดระวังถึงหัวข้อในการสนทนาดังต่อไปนี้ ก็ไม่ใช่ว่าประเด็นเหล่านี้นั้นจะถูกหยิบยกมาพูดคุยกันไม่ได้เลยแต่หากท่านต้องได้สนทนากันในหัวข้อดังกล่าว ก็ควรที่จะมีความระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก หากพูดในเชิงสร้างสรรค์ก็ดีไป แต่ทว่าหากพูดในเชิงเอาชนะกันแล้ว ก็สามารถที่จะสร้างศัตรูและข้อพิพาทลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โต และนี่ก็คือ9หัวข้อที่เราควรระมัดระวังในการสนทนา ได้แก่ข้อที่1อุดมการณ์ทางการเมือง แน่นอนว่าเราทุกคนนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะคิดต่างกันในหลายๆเรื่อง เช่นเดียวกันกับอุดมการณ์ทางการเมือง หากแต่ว่าสุดท้ายแล้ววัตถุประสงค์ก็คือการให้ประเทศชาติก้าวหน้าขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องที่จะผิดที่จะคิดต่าง และก็เช่นเดียวกันที่อดีตสอนให้เราได้รู้ประเด็นความเห็นต่าง การเมืองควรเป็นเรื่องที่เราหาข้อสรุปเพื่อจับมือกันพัฒนาประเทศ แต่ก็กลายเป็นเรื่องที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเพื่อทำร้ายประเทศชาติบ้านเมืองเสียเอง ดังนั้นแล้วบทเรียนในอดีตจึงสอนให้เราได้รู้ว่า คิดต่างทางการเมืองได้ แต่หากจำเป็นต้องสนทนากับใคร ก็ควรวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ เปิดมุมมองให้กว้างๆ ฟังให้รอบด้าน โดยการไม่มุ่งเน้นที่จะเอาชนะกันและกัน และถ้าหากว่าอีกฝ่ายนั้นเริ่มพูดจาในเชิงไม่สร้างสรรค์ การที่เราหลีกเลี่ยงหัวข้อสนทนานี้ก็จะเป็นการดีที่สุดครับ ประเด็นที่เป็นเรื่องควรระมัดระวังในการสนทนาข้อที่2ก็คือเรื่องของเพศสภาพ ในหัวข้อนี้นั้นก็พูดถึงความหลากหลายทางเพศทั้งชายและหญิง หรือไม่ว่าจะเป็นเพศที่3ซึ่งปัจจุบันนั้นสังคมก็ได้ทำการเปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศ ที่มีด้วยกันอย่างมากมายหลายลักษณะ รวมไปถึงตัวอย่างเพศทางเลือกที่เก่งๆและสร้างประโยชน์ให้กับสังคมก็มีมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเพศอะไรเราก็ไม่ควรพูดจาเสียดสีทั้งในเชิงตลกขบขันและเชิงดูถูก แต่ถ้าหากคิดว่าเรายังรับมือกับความหลากหลายไม่ได้ แล้วเปิดหัวข้อสนทนาด้วยการดูถูกสภาพเพศที่ต่างจากคุณขึ้นมา ก็ต้องขอเรียนเลยว่านั่นไม่ได้ทำให้คุณดูโก้หรือมี power ขึ้นมาเลย อย่าลืมว่าอีกหลายๆคนนั้น อาจจะไม่ได้คิดเช่นเดียวกันกับคุณ ซึ่งก็หมายความว่าคุณไม่ได้ทำร้ายเขาทางวาจาแค่เพียงคนเดียว แต่คุณกำลังทำร้ายตัวของคุณเองด้วยการใช้จิตใจในด้านแย่ๆออกมาอีกด้วย ประเด็นที่ควรระวังในการสนทนาในข้อที่3ก็คือเรื่องของระดับการศึกษา ก็ต้องยอมรับว่าการศึกษานั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้น แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าความสำเร็จทั้งหมดจะพุ่งมาจากการศึกษาเพียงอย่างเดียว ยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นความอดทน มานะ ความคิดที่สร้างสรรค์ หรืออีกหลายๆอย่าง และในหลายๆปัจจัยนั่นเอง ที่จะช่วยหล่อหลอมให้เกิดความสำเร็จ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสังคมบ้านเราก็ยังมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของโอกาสทางการศึกษาไม่น้อย ดังนั้นการที่เราจะเอาประเด็นความแตกต่างทางการศึกษามาพูด ก็ต้องพูดในเชิงสร้างสรรค์ และก็ต้องระวังคู่สนทนาเขาจะรู้สึกอึดอัดได้ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องศาสนา หลักคำสอนที่แตกต่างกันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็เป็นการดีเสียอีกที่มีความหลากหลายทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยให้เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในกรอบศาสนาไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม หากว่าเขามีพื้นฐานทางจิตใจที่ดีอยู่แล้ว ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการสร้างความดีให้คงอยู่ในสังคม ดังนั้นเราก็ไม่ควรเอาชนะกันในวงการสนทนาโดยเรื่องศาสนา ว่าศาสนาใครน่าเชื่อถือกว่า ศาสนาของใครดีกว่ายิ่งใหญ่กว่า หากจะเป็นไปเพื่อความต้องการเพียงเพื่อจะเอาชนะเท่านั้นก็ขอให้หลีกเลี่ยงและระมัดระวังการสนทนานี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งเป็นดีที่สุดครับ การที่เราเข้าใจโลกความสงบสุขในจิตใจและการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ต่างหากที่เราควรจะมุ่งเน้น ประเด็นที่ 5 เรื่องของฐานะ ก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงอยู่ที่ฐานะนั้น มีผลต่อความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ในวงสังคม แต่สำหรับในวงสนทนาแล้วการหยิบยกความแตกต่างทางฐานะรายได้ฐานเงินเดือนมาพูดกัน ก็สามารถที่จะสร้างความกากระอ่วนให้แก่ผู้ฟังได้ แทนที่จะเป็นการสร้างเสน่ห์ให้แก่ผู้พูดก็กลับกลายเป็นการสนทนาในเชิงอวดโอ้เสียมากกว่า ประเด็นที่ 6 ความสำเร็จของตัวเองและครอบครัว ก็ขอหยิบยกประเด็นยอดฮิตในสังคม หลายๆท่านก็คงเคยได้ยินเรื่องป้าข้างบ้านคุยเรื่องลูกเป็นหมอให้กับแม่ค้าในตลาดฟัง ประเด็นก็คือความสำเร็จของคนคนหนึ่งนั้นอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จของคนอีกคนหนึ่ง และก็เช่นเดียวกันก็ขอให้เข้าใจด้วยว่าความสุขของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน กับบางคนนั้นเขาก็อาจที่จะพอใจในแบบที่เขาเป็นอยู่แล้วก็ได้ก็ขอให้ลองคิดภาพตามว่าคนคนหนึ่งที่พยายามพูดถึงความสำเร็จของตัวเองตลอดเวลา กับคนอีกคนที่ไม่คุยโวโอ้อวดอะไร คนไหนที่ดูมีเสน่ห์ในวงสนทนามากกว่ากัน ดังนั้นแล้วประเด็นเรื่องความสำเร็จในครอบครัว ก่อนที่จะทำการพูดกับใครก็ต้องแน่ใจให้ได้ก่อนว่า สามารถที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้อื่นไม่ใช่ความเอื่อมละอา ประเด็นที่ควรระมัดระวังในการสนทนาข้อที่ 7 เรื่องของรูปลักษณ์สีผิวความอ้วนความผอม ในประเด็นนี้นั้นก็อาจจะมีหลายท่านที่ได้เคยนำเรื่องเหล่านี้ ไปใช้เป็นมุกตลกกันเรี่ยราด แต่สำหรับเมืองนอกแล้วการดูถูกกันด้วยสีผิวหรือรูปลักษณ์อื่นๆ ก็นำมาซึ่งข้อพิพาทอย่างรุนแรงเลยทีเดียวที่สำคัญนั้นในโลกที่การสื่อสารไร้พรมแดน หากผู้พูดนั้นเปิดบทสนทนาด้วยการดูถูกรูปลักษณ์ของผู้อื่น ในที่สุดแล้วการกระทำก็อาจย้อนมาทำร้ายตนเองได้เช่นกัน เพราะไม่ได้การันตีว่าคนอื่นทั้งโลกจะคิดแบบเดียวกับเรา เราก็ต่างเป็นมนุษย์เราไม่ใช่พระเจ้าที่จะไปตัดสินว่าคนที่แตกต่างจากเราเป็นสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นการหยิบประเด็นสนทนาในเรื่องนี้มาพูดควรสนทนาให้สร้างสรรค์และดูเป็นมิตรมากที่สุดครับ ประเด็นที่ควรระวังในข้อที่ 8 เรื่องที่เป็นปมในจิตใจในอดีตของคู่สนทนา เราก็ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนเราทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่เผชิญสิ่งต่างๆมามากมาย บางประสบการณ์นั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก แต่ทว่าการเปิดบทสนทนาด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับปมในจิตในใจของใครบางคน ก็อาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขา ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราจะหวังดีก็ตาม ดังนั้น หากจำเป็นที่จะต้องพูดกับเรื่องที่เป็นปมในจิตในใจของใครก็ตาม ก็ควรแน่ใจเสียก่อนว่าอีกฝ่ายนั้นมีสภาพจิตใจที่โอเค พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับประเด็นสนทนานี้แล้วหรือยัง ประเด็นที่ควรระมัดระวังในการสนทนาข้อสุดท้ายข้อที่ 9 ก็คือประเด็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคล รสนิยมและความชื่นชอบส่วนบุคคลนั้น หากไม่ใช่เรื่องขัดต่อศีลธรรมและกฎหมาย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด บางคนนั้นก็อาจจะชอบแบบหนึ่ง หรือบางคนก็อาจจะชอบอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นแล้วการที่จะเปิดประเด็นหรือบทสนทนาด้วยข้อโต้แย้ง เพื่อที่จะแสดงว่ารสนิยมของอีกฝ่ายไม่ถูกต้อง จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเอามากๆ อย่างที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ เช่นการพูดจากล่าวว่าคนที่สักลายนั้นเป็นคนไม่ดี หรือการพูดจาเกทับของสาวกสมาร์ทโฟน ซึ่งมีรสนิยมและความชื่นชอบส่วนตัวกันคนละค่ายอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็จบลงไปกับประเด็นที่ควรระมัดระวังในการสนทนาทั้ง 9 ข้อ รวมทั้งเรื่องของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ได้นำเสนอท่านผู้ฟังไปแล้วในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่าน ให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ